หมุนเวียนเปลี่ยนชีวิต โลกลิขิตวันปีเดือนเหมือนรอยฝัน ชีวิตคนเกิดแล้วดับลับลงพลัน เฉกเช่นวันเดือนปีที่เวียนมา จงก้าวเดินต่อไปในโลกกว้าง อย่าแรมร้างกอบกรรมดีไว้เถิดหนา มิถึงร้อยชีพก็ถอยมรณา เขานำพาขึ้นเมรุเผาโลกเอาคืน กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร เจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระมหาสมชาย กิตติปัญโญ รองเจ้าอาวาส พระเถรานุเถระ ท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาในพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อภาณุวัฒน์ ขันธศุภในวันนี้ทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่คณะเจ้าภาพ อันประกอบด้วยภรรยา บุตรธิดา ลูกหลานญาติมิตรพี่น้องในครอบครัวขันธศุภ จะได้จัดพิธีส่งดวงจิตดวงใจของคุณพ่อภาณุวัฒน์ ให้ไปสู่สุคติหมายยังสัมปรายภพ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ คุณพ่อภาณุวัฒน์ ขันธศุภ ได้อำลาจากครอบครัวไปเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ยังความเศร้าโศกเสียใจอาลัยรักให้กับครอบครัว ซึ่งประกอบด้วยภรรยาลูกหลานญาติมิตรพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง การโทมนัสในครั้งนี้มิสามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดแทน เพราะถือเป็นการลาจากกันชั่วนิจนิรันดร์ คนที่เคยอยู่เรียงเคียงใจกันในครอบครัวมาเป็นเวลา 79 ปี และวันหนึ่งต้องพรากจากกันไป ความเศร้าโศกเสียใจย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา นับแต่วันที่สรีระและดวงจิตของพ่อต้องแยกจากกัน ครอบครัวขันธสุขได้นำสรีระของพ่อมาบำเพ็ญกุศลณศาลาสองศาลา ซึ่งจัดพิธีบำเพ็ญกุศล ตั้งแต่วันที่ 23 24 2 วัน 3 วาระบุญในค่ำคืน 24 พฤษภาคมเมื่อค่ำวานนี้ เป็นการจัดพิธีสวดพระอภิธรรม2ชุดแม้จะเป็นเวลา2คืนแต่ก็จัดเป็นบุญ3วาระน้อมเป็นเสบียงบุญไปถึงคุณพ่อภาณุวัฒน์ผู้วายชน และวันนี้ในนามของคณะเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกน้ำใจที่ท่านได้มอบให้กับภรรยาบุตรธิดาลูกหลานญาติพี่น้องได้เดินทางมาเป็นกำลังใจมาเป็นกำลังบุญให้กับคุณพ่อและครอบครัวขันธสุขในวันนี้หยาดน้ำใจของทุกท่าน จะจารึกอยู่ในหัวใจของครอบครัวสันขันธสุขอยู่อย่างมิรู้ลืม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพณช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นพิธีบุญลำดับสุดท้ายที่คณะเจ้าภาพจัดน้อมนำส่งไปถึงคุณพ่อผู้วายชน นั่นก็คือการทอดพระไตรบังสุกุลและทอดพระไตรมหาบังสุกุล คณะเจ้าภาพใครขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังมีรายนามต่อไปนี้ขึ้นทอดพระไตรเป็นลำดับครับ ลำดับแรก คณะเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญ คุณอาสุรศักดิ์ ขันธสุข ในนามของ พี่น้องครอบครัวขันธสุข ขึ้นทอดพระไตรบังสุกุล กราบอาราธนาพระปลัดสมบัติสมจิตโต ผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถาน วัดอุดมรังสี เป็นองค์พิจารณาพระไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบรัตนาพระคุณเจ้าครับ
มีใครไปถ่ายข้างบน
มีคนครับอาจารย์
ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญ รองสมชาติ แก้วนิ่ม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดอุดมรังสี ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบรัตนาพระศักดิ์เทพวิชโย เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบรัตนาพระคุณเจ้าครับ ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านสข.ทรงชน สุดประเสริฐ สมาชิกสภาเขตหนองแขม ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบรัตนาพระสุรพล สุรพโร เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบรัตนาพระคุณเจ้าครับ ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญ คุณขวัญยืนสุขสมโพธิ รองผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีการเงิน โรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขม ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบอาราธนาพระมหาสมชาย กิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบรัตนาพระคุณเจ้าครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนจะถึงพิธีทอดผ้าไตรมหาบังสุกุล กระผมครูธงชัย สารพจน์ ในนามกัลยาณมิตรของครอบครัวขันธสุข ขอนำเรียนประวัติของคุณพ่อภาณุวัฒน์ ขันธสุข ผู้วายชนม์ เพื่อเป็นบันทึกครั้งสุดท้าย ก่อนที่สรีระของท่านจะอำลาจากทุกคนไปอย่างมิมีวันกลับ ประวัติ คุณพ่อภาณุวัฒน์ ขันธสุข คุณพ่อภาณุวัฒน์ ขันธสุข เป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยกำเนิด เป็นบุตรของคุณปู่ประสงค์และคุณย่าสุพิษ ขันธสุข เกิดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2486 มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งสิ้น 5 คนดังนี้ 1. นายประภาส ขันธสุข ถึงแก่กรรมแล้ว 2. นางรัตนา ขันธสุข 3. นายสุรศักดิ์ ขันธสุข 4. นายสุรพล ขันธสุข 5. นางรัชนี เพชรรัตนกุล คุณพ่อภาณุวัฒน์จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เมื่อเจริญวัยได้สมรสกับนางสมหมายขันธสุข มีบุตรธิดา2คนคือ 1. นางสาวกวินพรขันธสุข ทำงานที่โรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขมในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคล 2. นายอัตพลขันธสุข ทำงานที่บริษัทวินเตอร์เทค คุณพ่อภาณุวัฒน์ประกอบธุรกิจส่วนตัวดูแลบุตรธิดาด้วยความรักและเอาใจใส่ ปลูกฝังให้ลูกตั้งใจศึกษาเล่าเรียนขยันอดทนซื่อสัตย์สุจริต จนลูกทุกคนเจริญเติบโตมีความมั่นคงในชีวิตจวบจนปัจจุบัน ในบั้นปลายชีวิตเมื่อย่างเข้าสู่วัยชราก็อยู่ดูแลลูกหลานที่บ้าน มีโรคต่างๆเข้าเบียดเบียนบ้างเช่นโรคความดันเบาหวานและโรคไขมันในเส้นเลือด แต่ก็อยู่ในความดูแลของลูกหลานพาเข้าพบแพทย์ตามกำหนดนัดหมายเสมอ เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 คุณพ่อภาณุวัฒน์มีอาการอ่อนล้าในร่างกาย ลูกๆได้นำเข้ารักษาที่โรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขมและถึงแก่กรรมด้วยอาการสงบในเวลา 14 นาฬิกาสิริรวมอายุได้ 79 ปี คุณพ่อภาณุวัฒน์ขันธสุข ได้อำลาจากภรรยา ลูกหลาน ญาติพี่น้อง ไปแล้วอย่างมิมีวันกลับ ท่ามกลางความรักและอาลัยของทุกคน ขออำนาจบุญกุศลผลแห่งกรรมดีที่คุณพ่อได้เพียรทำไว้ขณะดำรงชีวิตอยู่ ขอจงมาเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย หนุนนำดวงจิตของคุณพ่อ ภาณุวัฒน์ขันธสุขให้เดินทางไปสู่สุคติหมายยังสัมปรายภพด้วยเทอญ พ่อ พระในเรือนใจลูก โอ้พ่อจ๋าพระคุณพ่อ ก่อคุ้มเกล้า โอ้พ่อจ๋าทุกค่ำเช้าเฝ้าเกื้อหนุน โอ้พ่อจ๋า สองมือพ่อเคยค้ำจุน โอ้พ่อจ๋า เคยการุณหนุนตักนอน ร้อยความดีที่พ่อทำยังจำมั่น ทุกถ้อยคำย้ำจำนันเตือนจิตสอน พ่อภาณุวัฒน์จัดดูแลแม้ยามนอน รำลึกย้อนวันสุขใสในครอบครัว 79 ปีที่ฝังปลูกลูกเติบใหญ่ มาจำไกลลอยลับดับสลัว ขอกุศลเป็นโคมทองพ้นหมองมัว ดุจดอกบัวผุดพ้นบนวารี จงดวงจิตถึงวิมุตติสุดฟากฟ้า เทพเทวาโปรดนำทางสร้างสุขี พ่อภาณุวัฒน์จัดบุญล้ำด้วยกรรมดี สิ้นภพนี้สุขสวรรค์พิมานเทอญ ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากภรรยา ลูก หลาน และญาติมิตรพี่น้องทุกคน ลำดับนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้โปรดยืนขึ้นเพื่อเป็นการไว้อาลัยกับการจากไปของคุณพ่อภาณุวัฒน์ เป็นเวลา 1 นาทีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่าน เชิญนั่งครับ ณ โอกาสนี้เป็นพิธีทอดผ้าไตร มหาบังสุกุล และพิธีประชุมเพลิง คณะเจ้าภาพใคร่ขอกราบเรียนเชิญ คุณพันนี กันนี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร โรงพยาบาลวิชัยเวช หนองแขม ขึ้นทอดผ้าไตรมหาบังสุกุล และเป็นประธานพิธีประชุมเพลิงศพ คุณพ่อภาณุวัฒน์ ขันธศุภฝ่ายฆราวาส และขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสีเป็นองค์พิจารณาพระไตรมหาบังสุกุลและเป็นประธานพิธีประชุมเพลิงศพ คุณพ่อภาณุวัฒน์ ขันธศุภฝ่ายสงฆ์กราบเรียนเชิญและกราบรัตนาพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพในการขึ้นเมรุวางดอกไม้จันทน์พิธีประชุมเพลิงศพคุณพ่อภาณุวัฒน์ ขันธศุภคณะเจ้าภาพใครขอกราบเรียนเชิญทุกท่าน ได้ เดินเรียงแถวตอนเรียงหนึ่งหรือเรียงสอง ขึ้นทางด้านซ้ายและขวาของฌาปนสถานเพื่อเป็นเกียรติยศ แห่งพิธีการตามระเบียบสังคมขณะนี้การในนามของคณะเจ้าภาพก็จะกราบขอบพระคุณทุกท่าน ขึ้นทางด้านซ้ายและขวาของฌาปนสถานและลงทางด้านหน้าเพียงทางเดียวนะครับเพื่อให้คณะเจ้าภาพได้ขอบพระคุณทุกท่านครับ พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนสเน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ในนามของคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมาร่วมในการพิธีวางดอกไม้จันทน์พิธีประชุมเพลิงศพ คุณพ่อภาณุวัฒน์ ขันธศุภในวันนี้กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี คุณพันนีกันนีรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารโรงพยาบาลวิชัยเวช หนองแขมกราบขอบพระคุณ คุณขวัญยืนสุขสมโพธรองผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีการเงินโรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขมกราบขอบพระคุณท่านสขทรงชนสุดประเสริฐสมาชิกสภาเขตหนองแขมขอบพระคุณท่านรองสมชาติแก้วนิ่มรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดอุดมรังสีขอบพระคุณญาติมิตรพี่น้องทุกน้ำมิตรน้ำจิตน้ำใจโดยเฉพาะกัลยาณมิตรในโรงพยาบาลวิชัยเวชที่เดินทางมาเป็นกำลังใจมาเป็นกำลังบุญตั้งแต่วันแรกแห่งการสวดพระอภิธรรมและร่วมในการพิธีเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพของคุณพ่อภาณุวัฒน์ ขันธศุภตลอดระยะเวลาค่ำคืนที่ผ่านมาขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบพระคุณญาติมิตรพี่น้องในโรงเรียนวัดอุดมรังสีขอบพระคุณญาติมิตรพี่น้องในซอยเพชรเกษม 19 ขอบพระคุณญาติมิตรพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ได้มาส่งบุคคลที่ทุกท่านเคยรู้จักและคุ้นเคยให้ไปสู่สุคติยังสัมปรายภพ ชีวิตก็เป็นคือเช่นนี้ ชีวิตคืออนิจจัง วันนี้ ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนได้เกิดขึ้นกับครอบครัวขันธสุขอีกดวงใจหนึ่ง ซึ่งไม่เคยคิดว่าท่านจะอำลาลับไปในช่วงเวลาอันใกล้นี้ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วในทุกดวงใจ ในครอบครัวก็ต้องทำใจ นะครับ ก็ได้อาศัย น้ำใจของทุกท่านที่มาร่วมในพิธีวันนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ ที่สุดนี้ ในนามของคณะเจ้าภาพครอบครัวขันธสุข ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดอุดมรังสีโดยเฉพาะเดชะบารมีแห่งองค์พระพุทธรังสีองค์พระประธานในอุโบสถจงโปรดคุ้มครองอภิบาลญาติมิตรพี่น้องที่ได้มาร่วมในพิธีวันนี้ทั้งจากแดนใกล้และแดนไกลให้เดินทางแคล้วคลาดปราศจากอุบัติเหตุอันตรายทั้งปวงคิดสิ่งใดให้สมใจปรารถนาจงทุกประการวันนี้ครูธงชัยสารพจน์เป็นพิธีกรในนามของกัลยาณมิตรของครอบครัวหากเอ่ยเอื้อนชื่อนามสกุลญาติมิตรพี่น้องที่ขึ้นทอดผ้า หรือมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลที่ผ่านมาผิดพลาดด้วยมิเจตนาขอกราบประทานอภัยทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านโดยทั่วถึงกันขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ